คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเกมอยากจะมาช้อปปิ้งเลือกซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งค่ะแต่ก็อยากจะได้แบบแฟชั่นดีไซน์สวยๆแบบไทยประยุกต์โมเดิร์นแบบนี้เลยนะคะซึ่งเขาบอกว่ายี่ห้อนี้เลย Seven Days Handmade Sandal เป็นยี่ห้อที่ดังมากๆค่ะเพราะว่าไปลงนิตยสารมาแล้วก็หลายเล่มไปออกรายการทีวีมาแล้วก็หลายช่องนะคะการันตีกันแบบนี้ค่ะวันนี้เจาะเคล็ดอาชีพเด็ดกับสสวก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังในการทำรองเท้าแฟชั่นผ้าไทยสวยๆแบบนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเกมก็นั่งอยู่กับคุณพานีวงเวียนจันทร์นะคะประธานกลุ่มรองเท้าแฟชั่นผ้าไทยเซเว่นเดย์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เล็กคะวันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าไปเยี่ยมชมสินค้ามาแล้วมากมายนะคะติดใจรองเท้าค่ะ
ค่ะ
อยากจะได้รองเท้าสักคู่หนึ่งนะคะแต่ขอเป็นรองเท้าแบบผ้าไทยแล้วก็มีลูกเล่นมีดิ้นเป็นแบบแวบวับแวบวับนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเลือกเลยนะคะ
ได้ค่ะ
คู่นี้เลยค่ะคุณผู้ชมแน่ใส่เสื้อสีฟ้ารองเท้าก็ขอเป็นสีฟ้าต้องขออนุญาตเรียนรู้เลยดีกว่าค่ะอยากจะรู้ขั้นตอนการทำไม่ยากใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ยากค่ะ
มีอะไรบ้างก่อนอ่าอันนี้ก็เป็นอย่างแรกสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะนั่นก็คือโฟม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่สองสิ่งที่เราต้องมีก็คือหุ่นที่จะวัดไซส์ขนาดนะคะว่าทำไซส์ไหนห้าหกเจ็ดแปดนะคะต้องมีตัวนี้ด้วยสำหรับว่าเวลาเราใส่สายรองเท้ารองเท้าจะได้มีมาตรฐาน
ค่ะ อืม โอ้แล้วแบบนี้ไปหาที่ไหนมาคะเนี่ย
สั่งทำค่ะ
อ๋อต้องสั่งทำที่ร้าน
ที่ร้านแถววงเวียนใหญ่
อืมร้านรองเท้าที่เขาจะรับทำโดยเฉพาะอ๋อ
ใช่ค่ะ อพอได้ตัวนี้มาปั๊บ
ค่ะ
ทีนี้ก็วัตถุดิบที่เราใช้ตอนนี้น้องเกมจะทำรองเท้าผ้าปักเลื่อมใช่ไหมคะฉะนั้นพี่ใช้ผ้าตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ อ่า
สีฟ้านะคะ
ค่ะ โอ้โห
ก็
ผ้าไทยๆเลย
ใช่ค่ะผ้าไทยค่ะ
เหมือนเหมือนผ้าถุงเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าถุง
อ๋อจริงๆที่มาคือผ้าถุงเลยใช่ไหมคะ
เป็นผ้าถุง ใช่ค่ะ และเรามาดัดแปลงเป็นทำเป็นแฟชั่นเพื่อวัยรุ่นเนี่ยจะได้สวมใส่ได้
อ่ามีผ้าไปแล้วนี่ต่อไปเป็นอะไรคะ
อ่า ต่อไปก็คือต้องมี pattern ตัวนี้สำหรับวาดลงบนผ้าก่อนที่เตรียมจะห่อตัวนี้ก็ต้องสร้างขึ้นมาเหมือนกัน
อืม ตามตามไซส์ตามเบอร์เลยหรือเปล่าคะ
ตามไซส์ค่ะใช่ค่ะ
อ๋องั้นเกมใส่รองเท้าเบอร์ห้าค่ะ
อ่าก็เลยใช้ pattern ตัวนี้นะคะ
อ่า
ต่อไปก็คือกรรไกร
ค่ะอันนี้ขาดไม่ได้เออ
ขาดไม่ได้กรรไกรที่ก็ค้อนค่ะน้องเกด
โอ้โหมีตะค้อน
ค้อนใช่ค่ะใช้เจาะ
มีค้อนมีลิ่มอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะอ๋อตัวตอก
ตัวตอกตัวตอกค่ะ ตัวตอก
นะคะคือคือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำรองเท้าโดยเฉพาะ
ต้องใช้เลยค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะพี่เล็ก
เป็นตัวตอกแบบกลม
อ๋อตัวตอกแบบกลมแล้วก็ตัวตอกแบบ หัวแบน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอีกอย่างก็คือเขียงเขียงนี้เราต้องใช้เขียงพลาสติกอัดแผ่นอย่างนี้นะคะ
ค่ะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เขียงไม้เนี่ยคือตัวตัวตอกเนี่ยมันจะ เสียได้ง่ายต้องใช้เป็นลักษณะ
อ๋อ เป็นคล้ายเป็นเป็นข้อแนะนำเลยนะคะใช้เป็นเขียงแบบพลาสติก
ใช่ค่ะใช่ เขียงพลาสติกค่ะอัดแผ่น
นะคะ นี่อันนี้เดี๋ยวเกมหยิบให้เลยค่ะ
กาวอันนี้คือเป็นกาวเหลืองหรือกาวยางอย่างที่ค่ะที่ในปี๊บเนี่ยค่ะซื้อมาเป็นปี๊บแล้วก็มาใส่ในกระป๋องตรงนี้
ค่ะ อ๋อซื้อมาปริมาณมากก็ราคาก็จะถูกลงหน่อยนะคะก็เราเอามาแบ่งใช้แล้วก็จะมี
ใช่ค่ะ ใช่แล้วไป อ่าแปรงค่ะแปรงที่ใช้
อ๋ออันนี้เป็นแปรงที่ใช้ทากาวอ่า
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งสวยงามนะคะก็จะมีในส่วนของกลุ่มของด้ายใช่ไหมคะด้าย
ใช่ ได้
ต้องเป็นสีดำ
สีดำค่ะเพราะว่าสายเป็นสีดำ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะดูหน้าตาแบบนี้เนี่ยยังดูไม่ออกว่าคืออะไรจริงๆมันคืออะไรคะพี่เล็ก
ค่ะ คือหูรองเท้าค่ะ
หูรองเท้า
อันนี้พี่เย็บไว้เรียบร้อยแล้ว
คือหูเดี๋ยวขออนุญาตเอามาเปรียบเทียบนิดนึง
คือตัวนี้ค่ะเนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ
หูหมายถึงหูหูตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสายรองเท้านี่เองนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีนี่เลยที่ขาดไม่ได้ที่เพิ่มความสวยงามนั่นก็คือตัวเลื่อมใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเลื่อม
ค่ะ ใช่ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งนี่เราก็จะใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวนี้คือเม็ดที่ใช้คู่กับปักเลื่อมใช้ค่ะใช้เหมือนเกสรเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ ค่ะเอาละตอนนี้อุปกรณ์ครบแล้วค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะอ่ะเริ่มจากเราขอตัวช่วยดีกว่าให้มืออาชีพเขามาทำนะคะเริ่มจากอะไรคะพี่เล็ก
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ เริ่มจากเอ่อ แพทเทิร์นที่เรามีอยู่แล้วค่ะที่เราสร้างไว้แล้วค่ะวางทาบลงบนผ้านะคะใช้ดินโดยที่ใช้ดินสอวาดลงไป
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ใช้ดินสอวาดลงไปง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะอ๋อเราจะต้องตัดผ้ารอไว้ก่อนถ้าเป็นผ้าผืนใหญ่ทำไม่ค่อยสะดวก
เป็นผ้าผืนก็ได้ค่ะผ้าผืนก็ได้ถ้าเกิดว่าเราสะดวก ขั้นต่อไปก็ทากาว
ทากาว
ทากาวให้ทั่วนะคะบางๆไม่ต้องหนามากนะคะบริเวณ เอ่อเมื่อกี้ที่วาดลงไปอะค่ะ
ที่เราวาดแบบร่างลงไปใช่ไหมคะ
ที่เราวาดค่ะใช่ค่ะ
ทาไปบางๆทำไมต้องทาบางๆคะพี่เล็ก
ทากาวให้ทั่วค่ะ ไม่จำกาวกาวนี้ไม่จำเป็นต้องทาหนามากเพราะทาบางๆเดี๋ยวก็ติด
มันก็ติดแล้วเหรอคะอ๋อ
ติดแล้วค่ะ แต่ต้องให้ทั่ว
คือ
บางแต่ต้องทั่วแล้วก็ รอให้กาวแห้ง
นั้น
ต่อไปก็ทาพื้นโฟมไวเก้นสี่มิลเนี่ยที่เราตัดไว้เมื่อกี้ที่บอก
ค่ะ
ทาบางๆให้ทั่วเหมือนกัน
อันนี้เราจะใช้ความหนา
กี่มิลก็ได้ค่ะกี่มิลก็ได้ค่ะแต่รองเท้าที่พี่ทำนี้ใช้สี
ประมาณเท่านี้อ๋อกี่มิลก็ได้แต่ว่า
รอให้แห้งหมาดๆแล้วก็เอาพื้นเนี่ยค่ะประกบลงไปที่วาดให้อยู่กึ่งกลางนะคะ
ค่ะ
อยู่กึ่งกลางรอบรองเท้าที่วาดซึ่งรองเท้าเนี่ยมันจะเล็กกว่าแพทเทิร์นตัวนี้
ทำยังไงต่อไปคะพี่เล็ก
แล้วต่อไปก็ตัดออกทีละข้างก็ผ่านตาม
อืม
ตามรอยเส้นนะคะเว้นถ้าประมาณหนึ่งเซนนะคะเมื่อกี้ตามรอยค่ะ
ตามรอยแบบแพทเทิร์นที่เราวาดไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็ทากาวรอบ รอบผ้าที่เหลือไว้เมื่อกี้ค่ะ
อืมส่วน
เพื่อพร้อมที่จะห่อ
ค่ะ ส่วนที่เกินออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนที่เกินออกมา ทากาวนี้ต้องทาบริเวณผ้าแล้วก็บริเวณตรงพื้นอีกนิดนึง
อ๋อ ให้ล้ำลงไปในส่วนของไอตัวโฟมไบเก้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เวลาทา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือทาทั้งสองด้านจะได้ติดสนิทแนบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เลย เราต้องรอให้กาวแห้งหมาดๆถ้าถ้ามันเปียกอยู่นี่มันจะ
ใช่ค่ะ ไม่ติดค่ะกาวนี้ต้องรอให้แห้งหมาดๆถึงจะติดค่ะ
อ๋อไม่ ไม่ติดเลยเหรอคะ
ติดก็จะหลุดอะค่ะ
อ๋อ ต้องรอให้เป็นสักกี่นาทีคะพี่เล็ก
ก็ เออสักประมาณสองสามนาที
สังเกตดูใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะสังเกตดู
ตอนนี้ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราแปะขอบกันเลยดีกว่านะคะ
ใช้กรรไกร
ตกแต่งอีกสักเล็กน้อยอ๋อ
ตัดนิดนึงค่ะตรงตรงหัวมุมโค้งๆค่ะ
อ๋อ ตรงตรงช่วงโค้ง
เพื่อที่จะได้ห่อได้ง่ายค่ะ ตรงช่วงโค้ง
อืม ต้องมีตัดสักนิดนึงใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้ให้มันเกิดการทับซ้อนกัน
นิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแปะยาก โอ้โห ชำนาญมากเลยค่ะ โอ้โห เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ได้พื้นรองเท้ามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จ
ค่ะยังค่ะ
ต้องทำยังไงต่อไปคะ
ก็ต่อไปก็คือแบบบล็อกแต่ละไซส์ที่สร้างขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
วัดขนาด
วัดเพื่ออะไรคะ
เพื่อวัดขนาดไซส์แต่ละไซส์ไม่เหมือนกัน ตรงหูอะค่ะ ที่จะเจาะใส่สายใส่หูของไป
อ๋อ อืม ก็คือเราจะมีแบบตัวรูของหูไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ละไซส์มีของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ เบอร์ห้าก็จะมีเอ่อรูห่างกันเท่านี้
ค่ะ ค่ะเบอร์หกก็เท่านี้ใช่ค่ะ
เบอร์เจ็ดเบอร์แปดก็จะห่างกันเท่านี้
ใช่
ขั้นตอนต่อไป
ก็ใช้เจาะใช้ตัวตอก เจาะใช้ค้อน
มีหัวแบนกับหัวกลมอ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช้ต่างกันแบบนี้นี่เองนะคะ
หัวแบนใช้ข้างล่างค่ะ
อ๋ออ๋อถ้าเป็นหัวแบนเนี่ยจะจะใช้สำหรับติดด้านข้างของรองเท้า ส่วนหัวกลมตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่
ตัวหนีบอะ
ตัวหนีบตรงที่เราคีบไป
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อตัวเหล็กที่เป็นตัวเจาะนี่จะมีขนาดไซส์ต่างกันไหมคะ
มี มีขนาดเล็กใหญ่เยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋ออ๋อก็ต้องเลือกมาให้เหมาะสมกับรองเท้าของเรา
ใช่ค่ะ ใช่
อืม เอาละค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้ นี่แล้วค่ะ ใช้หูของรองเท้าที่เราเย็บสำเร็จรูปมาแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาใส่กับรูที่เราเจาะไว้
ค่ะ
ใส่ยังไงคะพี่เล็ก ต้องเอาด้านตรงที่เราพับครึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เราย้ำไว้ค่ะ
อันนี้เราใส่จากด้านหน้าใช่ไหมคะ
ต้องดูตะเข็บให้ดีนะคะ
อ่า
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวรองเท้าเบี้ยวไม่สวยหูรองเท้าจะเบี้ยวได้
ใช่ค่ะ สายที่เหลือเราก็ตัดทิ้งเดี๋ยวก็รอทากาวด้านหลัง
ค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกมานะคะ
ส่วนที่เกินออกมาแล้วก็ทากาวใต้สายทั้งสองข้าง
อ๋อต้องทาใต้สายด้วยนะคะ
แล้วก็ วางให้แห้งหมาดๆเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะ
<laughs>
เสร็จแล้วก็สายกดลง ที่ทากาวไว้
อ๋อ กาวนี้ถ้าโดนมือไม่ติดมือเราเหรอคะ
ไม่อะค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ค่ะไม่เป็นไร
หลังจากนั้นเราก็จะ
หลังจากนั้นก็ทากาวให้ทั่ว
เอา กาวอเนกอนันต์เนี่ยมาทาอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะใช้ทุกขั้นตอนเลย
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ ทาให้ทั่วเลย
ค่ะ ระหว่างที่รอนี้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ
ก็ ทาพื้นล่างทิ้งไว้ได้เลย
ทาพื้นล่างอ่ารอให้แห้งสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้นำคู่ของเขาเนี่ยมาประกบเจอกัน
ประกบกันใช่ค่ะ
<laughs> รอสักกี่นาทีอะคะพี่เล็ก
สองสามนาทีค่ะสองนาทีก็ได้
ก็ ลองกะด้วยสายตาว่ามันแห้งแล้ว
ค่ะด้วยสายตาว่าดูว่าประกบกันได้ค่ะ
อืม แล้วก็จะใช้เป็นค้อนยางนะคะ ตีตีตีเพื่อที่จะให้มันสนิทกัน นี่มาอีกจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นมือโปรทางด้านการตกแต่งนะคะค่ะต้อง
ใช่ค่ะปักเลื่อมโดยตรงเลยค่ะ
ปักเลื่อมโดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรบกวนดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะคะ อยากจะให้ตกแต่งให้เหมือนที่เมื่อกี้ที่เกมอยากได้แบบนี้ค่ะอ๋อ จะต้องทำยังไงคะพี่เล็ก
ทับโถนะ
ก็ตอนแรกก็
ใช้อะไรบ้าง
ใช้ได้ได้สีดำไปได้มันอะนะคะ
อืม
เพราะว่าจะทนจะแน่นแล้วก็ปักง่ายก็ใช้เลื่อมตัวนี้ สีฟ้าแล้วก็เม็ดสีขาว
ค่ะ
คล้ายๆเป็นเกสรของเลื่อมอะค่ะ
อืมอืมอืมคล้ายๆต้นแบบแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ปักนี้คือเราใช้ปักซ่อนได้ที่สายที่จะมองไม่เห็นได้เลยนะคะ
โอ้โห อุ้ยจริงๆด้วยคือจะไม่เห็นได้ที่ปักลงไปก็คือ จะไม่เวลาปักเข็มลงไปเนี่ย จะไม่ได้ทะลุลงไปจนถึงด้านหลังของสายหูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห นี่เลย นี่คู่นี้เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างเก็บเก็บซ่อนได้แล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะ นี่ได้หนึ่งข้างอีกข้างหนึ่ง โอ้โห ได้รองเท้าหนึ่งคู่แล้วค่ะพี่เล็ก
ค่ะ ค่ะ
ง่ายจริงๆนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยแหละค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะ เป็นวิธีการทำฝีมือไทยๆของคนไทยที่นำเอา ผ้าไทยๆมาประยุกต์ทำรองเท้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านอกจากรองเท้าแล้วเนี่ยนะคะ Seven Days แบรนด์ดังเนี่ยนี่ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยเหรอคะพี่เล็ก
ค่ะ ใช่ค่ะพี่มีกระเป๋าหลายแบบค่ะที่ทำขึ้นมาอีกแบบหนึ่งที่พี่ทำก็คือเอาเศษผ้าที่เหลือจากการทำรองเท้าเนี่ยมาตกแต่งเป็นกระเป๋า
อืม ฮะ
โลกร้อนค่ะ
เอาเศษผ้า
ใช่ค่ะ
ที่เหลือจากการทำรองเท้าที่เราตัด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 ไปเมื่อกี้ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
เราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้นี่กระเป๋าลดภาวะโลกร้อนนะคะอ๋อก็คือจะเป็นแบบแนว
ใช่ค่ะ ลดโลกโลก ใช่ค่ะ แล้วแต่ดีไซน์ค่ะแต่ละใบไม่เหมือนกัน
ชิ้นส่วน โอ้แต่ละใบไม่เหมือนกันด้วยนี่มีหลายไซส์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้ผ้าที่เหลือเนี่ยมาทำนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เล็กมาก ๆ เลย ที่แนะนำให้เรารู้จักกับแฟชั่นรองเท้าผ้าไทย
ค่ะ
Seven days นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ